สวัสดีครับ DIVANO STUDIO นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องหนังแท้และหนังเทียมที่โรงงานเราใช้นะครับ จะลองสังเกตว่านี่คือหนังแท้นะครับ นี่คือหนังแท้ นี่คือหนังเทียม หนังเทียมของเราที่เป็นคู่หนังเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านหลัง ลองสังเกตดู มันจะมีลายเหมือนกัน เราจะสั่งผลิตพิเศษโดยใช้ลูกกลิ้ง ที่เป็นเบอร์เดียวกันกับหนังแท้ในการผลิต เพราะฉะนั้นเวลางานออกมาเนี่ย สีจะเหมือนกัน ลายจะเหมือนกันนะครับ ซึ่งในท้องตลาดในบางครั้งเนี่ยลูกค้าจะได้หนังแท้สีเหมือนกัน แต่ลายลูกกลิ้งไม่เหมือนกัน หรือสีใกล้เคียงกัน แต่ของเราเนี่ยเราสั่งผลิตพิเศษ สีทุกตัวเนี่ยจะเหมือนกัน ลายลูกกลิ้งจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ยหนังแท้บวกด้วยหนังเทียมคู่หนังเนี่ยเวลาผลิตออกมาเนี่ยสีจะใกล้เคียงกันมากหรือเหมือนกันมากนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องจ่ายหนังแท้ทั้งตัว จ่ายเฉพาะหนังแท้ผิวสัมผัสก็พอนะครับ